สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ แอท บี เค แปด นิว สาลิกาดงจ้องคว้าเจมส์แมดิสันร่วมทีมเดือนมกราคม มีรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะตั้งเป้าเจมส์แมดิสันเป็นลำดับความสำคัญสำหรับการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้หลังจากที่ล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ โดยนักเตะหมายเลขสิบได้รับความสนใจและจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอาชีพการค้าแข่งของเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยแมดิสันครับยิงไป สิบแปด ประตูในทุกรายการและทำอีก สิบสอง แอสซิสต์เพื่อช่วยเลสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก โดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับพยายามที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติอังกฤษเพียงคนเดียวในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ โดยมีรายงานว่าครับข้อเสนอครั้งที่สองมีมูลค่า สี่สิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเดอะแม็กพายล้มเหลวในการเสนอราคาเพื่อเซ็นสัญญากับอดีตดาวเตะนอริสตี้และแมดิสันครับได้เริ่มต้นฤดูกาลด้วย สอง ประตูและแอสซิสต์กับทีมจิ้งจอกสยาม ตามรายงานของ The Northern Echo ครับเอ็ดดี้ฮาวถูกกล่าวว่าแมดิสันได้ความสนใจสำหรับการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคม โดยแมดิสันครับเข้าสู่สัญญา สอง ปีสุดท้ายที่ King Power Stadium และยังคงมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขา รายงานยังระบุด้วยนะครับว่านิวคาสเซิลยังให้ความสนใจในตัวแอนโทนีกอร์ดอนของเอเวอร์ตันแต่ว่าเพลย์เมเกอร์ของเลสเตอร์ครับเป็นนักเตะที่มีศักยภาพมากกว่า รายงานการย้ายทีมของนิวคาสเซิลเกิดขึ้นหลังจากที่เอียนไรท์อ้างว่าดาวเตะของทีมเลสเตอร์ครับต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่สถิติการอนุญาตให้นักเตะดาวดังของทีมเลสเตอร์ออกจากทีมในช่วงกลางของฤดูกาลนั้นค่อนข้างต่ำ ค่าตัวเลขการขายนักเตะสูงสุดที่พวกเขาได้รับในช่วงเดือนมกราคมคือ สิบสี่จุดแปดห้า ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลสำหรับเอมิลเฮสกีส่วนเจฟฟี่ชรุปไปคริสตัลพาเลซเตอีบอร่าไปเดียเรอันและเดมารายเกย้ายไปร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและเตะเหล่านี้ครับต่างก็ย้ายออกจากทีมในช่วงกลางของฤดูกาลเช่นกัน อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของเจมส์แมดดิสันซึ่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอมาอีกครั้งในเดือนมกราคมเพื่อคว้าดาวเตะของเรารายนี้ไปร่วมทีมให้ได้ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าข้อเสนอจะยื่นมาที่เท่าไหร่สำหรับดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ฮะ มาต่อกันที่การขยายสนามของ King Power Stadium สำหรับเลสเตอร์ซิตี้จะได้รับไฟเขียวในสัปดาห์หน้าหลังจากสภาเมืองเลสเตอร์ครับมีรายงานว่าจะให้การอนุมัติ สิบเอ็ด เดือนครับหลังจากส่งใบร่างโครงการวางแผนสำหรับอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออกแห่งใหม่โดยเลสเตอร์ครับจะได้รับคำตอบในวันพุธที่ สิบสี่ กันยายนนี้หลังจากที่สภาเทศบาลเมืองครับกำหนดวันที่ประชุมสำหรับคณะกรรมการในเรื่องนี้ก่อนการประชุมฝ่ายวางแผนของสภาได้รับคำแนะนำให้อนุมัติ หมายความว่านะครับมันจะเป็นพิธีการในสัปดาห์หน้าและเลสเตอร์ซิตี้ครับจะได้รับการปรับปรุงสถานที่สนามกีฬาซึ่งจะเห็นสแตนด์ใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเพิ่มความจุของ King Power Stadium เป็น สี่หมื่น ที่นั่งนอกจากนี้ครับในแผนการเนี่ยยังมีโรงแรม สองร้อยยี่สิบ ห้องอาคารพักอาศัยสูง ยี่สิบ ชั้นพื้นที่บันเทิงในร่มความจุ หกพัน ที่นั่งและร้านแฟลกชิพคลับแห่งใหม่ การอนุมัติอยู่ภายใต้ข้อตกลงมาตรการ หนึ่งร้อยหก ซึ่งเป็นข้อตกลงทางกฎหมายระหว่างสภาเมืองและสโมสร โดยกำหนดวิธีการที่เลสเตอร์ซิตี้ต้องช่วยเหลือพื้นที่โดยรอบและชุมชนท้องถิ่นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสนามกีฬาข้อตกลงมาตรา หนึ่งศูนย์หก มีปัจจัยหลายประการที่เกี่ยวข้องกับภาระผูกพันด้านที่อยู่อาศัยที่ราคาไม่แพงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่อยู่อาศัย การปรับปรุงแผนพารามิเตอร์สำหรับโรงแรมการจัดตั้งคณะกรรมการด้านการขนส่งและการชำระเงินจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์เพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายดูแลอนุสาวรีย์รอไดเคส ข่าวคำแนะนำการอนุมัติจะได้รับการตอบรับจากสโมสรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรซึ่งแสดงความไม่พอใจกับความคืบหน้าที่ล่าช้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเห็นว่าสภาเมืองพลาดวันตัดสินใจในโครงการในเดือนกุมภาพันธ์เมษายนและกรกฎาคมเขากล่าวว่าการปรับปรุงพื้นที่และรายได้พิเศษจะเกิดขึ้นนั้นมีความสำคัญต่อความก้าวหน้าของสโมสรในอนาคต อาจก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะครับที่ King Power Stadium จะได้รับการอนุมัติในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ซึ่งจะต้องรอดูกันว่าสภาเมืองเองจะมีการเลื่อนหรือเปล่าแต่ตามรายงานล่าสุดนะครับคาดกันว่าครับจะมีการอนุมัติโครงสร้างต่างๆให้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับอาจถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะฮะ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายสวัสดีครับ